ตั้ม สมประสงค์เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกภรรยานักร้องดังแฉ
ไปซ่อมเองใช่เราสามารถเรียกฮีโร่มาซ่อมให้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่ง
ทีเจแค่ขำๆถูกจับเป็นคู่จิ้นออฟปองศักดิ์
Winona Rider เคยถูก Mel Gibson พูดเหยียดเชื้อชาติใส่
Johnny Depp สวมชุดกัปตันแจ็คสเปโร่เยี่ยมเด็กป่วยออนไลน์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
และก็ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับทั้ง 3 แพลตฟอร์มของเราไม่ว่าจะเป็นทาง True Insight HD ทาง True for You รวมถึงแอปพลิเคชัน True ID ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา 2 คน พี่ปูเป้และผมซันครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับข่าวแรกค่ะก็เป็นเรื่องของการไว้อาลัยนะคะของนักร้องนะคะนักจัดรายการวิทยุนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานของดิฉันอย่างดีเจแชมป์หรือว่าคุณแชมป์ ศุภวัฒน์นั่นเองนะคะเมื่อคืนนี้ก็เป็นการจัดงานศพในคืนแรกเดี๋ยวเราไปติดตามภาพบรรยากาศค่ะ อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการเพลงไทยที่สูญเสียนักร้องคุณภาพแชมป์ ศุภวัฒน์เจ้าของเพลงฮิตนอนน้อยที่เสียชีวิตกระทันหันด้วยอาการหัวใจวายในวัยเพียงแค่ 40 ปีเมื่อคืนของวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาสร้างความโศกเศร้าสะเทือนใจให้กับครอบครัวแฟนเพลงตลอดจนเพื่อนในวงการบันเทิงเมื่อวานก็ถือเป็นคืนแรกที่ทางครอบครัวของพี่แชมป์ ศุภวัฒน์นะคะได้จัดพิธีศพตามหลักของศาสนาคริสต์ณโบสถ์พระมหาไถ่ซอยร่วมฤดีโดยผู้คนที่มาร่วมงานต่างก็ใส่เสื้อสีสุภาพนะคะสีขาวครีมซึ่งเป็นสีที่พี่แชมป์ชื่นชอบค่ะไม่ได้เป็นสีดำล้วนตามความตั้งใจของครอบครัวที่ไม่อยากให้งานดูมีแต่ความทุกข์ซึ่งในพิธีการจะเริ่มตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นมานะคะมีการสวดนมัสการ Presentation เกี่ยวกับตัวของพี่แชมป์รวมทั้งการกล่าวคำระลึกถึงผู้ล่วงลับโดยเพื่อนสนิทอย่าง พีเค ปิยวัฒน์นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างบอยโกสิยพงษ์ด้วยค่ะ
และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการร้องเพลงพิเศษจากศิลปิน Rhythm and Boy Eleven นำทีมโดยตู่ภพธรสแตมอภิวัตรคัตโตลิปตา รวมถึงศิลปินรุ่นเก่าอย่างเบิร์ดกับฮาร์ทและหนึ่งคนสำคัญอย่างลูกหมีแฟนสาว ที่ได้มีการมาเล่าถึงความเป็นมาก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะมาคบหาดูใจกัน พร้อมทั้งร้องเพลงแทนความอาลัยอีกด้วยครับ ด้านของคุณพ่อและพี่ชายก็ได้ออกให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่า ถึงแม้ว่าแชมป์จะจากไปอย่างกระทันหัน แต่ก็จากไปในขณะที่เจ้าตัวนั้นมีความสุข ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วครับ
เขาถึงที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หัวเราะแบบเขาไปแบบ ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเขาไปแบบสบายๆแบบว่ามีความสุข แต่ไอ้คน <coughs> ที่อยู่ข้างหน้าเขามัน <coughs> ก็ลำบากใจ แต่เราก็ต้อง
ก็แชมป์เขาก็ไปดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคถึงน้องจะไม่อยู่แล้วแต่ก็รู้สึกได้ว่าน้องเขาไปดีแล้วก็ เขาก็น่าจะมีความสุขแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับก็เป็นงานของเขาก็อยากให้ทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนโศกเศร้าครับ อยากให้มีความทรงจำที่ดีนะครับ กับน้องแชมป์แล้ว ก็ถ้าคิดถึงน้องก็เปิดเพลงน้อง
ครับพี่พีเคค่ะกล้องนี้หน่อยนะครับกล้องนี้หน่อย
ทางด้านเพื่อนสนิทอย่างคุณพีเคปิยวัฒน์ก็เผยว่าพี่แชมป์เป็นเพื่อนรักที่สุดคนหนึ่ง สิ่งที่ห่วงมาตลอดก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่คิดว่าพี่แชมป์จะจากไปเร็วแบบนี้พร้อมยกให้เขาเป็นอัจฉริยะด้านดนตรี
เอาจริงๆ ทุกคนที่ถ่ายอยู่ที่นี่ ทุกคนที่ดูอยู่วันหนึ่งก็ต้องไปเพียงว่าใครจะไปเร็วไปช้าแค่นั้นเอง แต่เราอะอยากไปก่อนไง เพราะ อีอ้วนที่นอนอยู่ตอนเนี้ย ไม่ร้องไห้สักแอะหนึ่งเพราะไม่รู้ว่า คนที่รักเขาเยอะขนาดไหนเขาคือหนึ่งในอัจฉริยะทางดนตรีที่มีเวลาบนโลกน้อยไปแค่นั้นเองครับ
ได้มีโอกาสพูดอะไรกับพี่แชมป์
ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แชมป์นะคะ แล้วก็งานเนี่ยจะมีไปจนถึง วันเสาร์นะคะซึ่งวันเสาร์ก็จะเป็นวันเผานั่นเองนะคะ
ครับผม
ที่วัดแก้วแจ่มฟ้าค่ะ
ครับผม มาต่อกันนะครับกับข่าวนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวดราม่าต่อเนื่องนะครับหลังจากที่มีบุคคลหนึ่งนะครับออกมาแฉในโลกออนไลน์ถึงพฤติกรรมของคุณตั้มสมประสงค์นะครับว่ามีการไปขอยืมเงินบ้างล่ะทำตัวไม่เหมาะสมบ้างล่ะล่าสุดเจ้าตัวได้มีออกมาเคลื่อนไหวแล้วครับ เป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะครับหลังจากเพจดังออกมาเผยแพร่โพสต์ Facebook ของภรรยานักร้องดังรายหนึ่งครับที่ออกมาโพสต์ด่าตั้มสมประสงค์อดีตนักร้องดังเจ้าของเพลงช่างไม่รู้เลยพูดไม่ออกทนได้ทุกทีและอีกมากมายว่าชอบไปขอเงินและขอความช่วยเหลือจากสามีตนเองอยู่บ่อยครั้งล่าสุดในช่วงค่ำวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาตั้มสมประสงค์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับหลังจากมีดราม่าดังกล่าวโดยโพสต์ข้อความสั้นๆลงใน Facebook ระบุว่าคนจริงไม่ต้องรีบร้อนแก้ตัวถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจบางเรื่องก็บอบบางเหลือเกินซึ่งยังไม่ได้มีการเคลียร์กับอีกฝ่ายส่วนเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ดูจากเจ้าตัวโพสต์ก็น่าจะพอแก้ไขได้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเนี่ยคงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะออกมาพูดอย่างไรเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะผมว่า
เขาถึงบอกเงินไม่เข้าใครออกใครนะคะ มาถึงเรื่องราวนี้คุ้นๆนะคะ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะกับคุณเด่นดอกประดู่นะคะ ล่าสุดหนีออกจากบ้านมีคนไปเจอที่แม่สอดค่ะ หนีออกจากบ้านอีกครั้งนะคะสำหรับตลกชื่อดังเด่นดอกประดู่ค่ะหรือนายบรรพตวีรทัศน์นะคะเมื่อเดือนมิถุนายนในปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ตกเป็นข่าวว่ามีผู้พบเห็นคุณเด่นหิ้วถุงปุ๋ย2ใบไปยังสถานีขนส่งหมอชิดนะคะเดินทางแบบไม่รู้จุดหมายปลายทางก่อนจะไปโผล่อีกทีที่บขส.ขอนแก่นแล้วก็บอกว่าจะมาหางานทำตามร้านอาหารหารายได้ให้ตัวเองล่าสุดนะคะโผล่ไปที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะขออภัยนะคะโดยมีคนอัดคลิปพร้อมสอบถามเจ้าตัวก็บอกว่ามาหางานทำไม่มีงานทำเลยไม่มีเงินอยากหาที่พักแบบฟรีๆมีไหมใครมีงานให้ทำบ้างและยืนยันว่าจะไม่ยอมกลับบ้านที่กรุงเทพอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากพูดคุยอยู่ระยะหนึ่งนะคะจำเป็นก็ปล่อยให้คุณเด่นดอกประดู่เนี่ยอยู่บริเวณนั้นต่อไปเพราะเจ้าตัวเขายืนยันว่าจะไม่ไปไหนจะหางานทำอย่างเดียว
ทางด้านของภรรยาของคุณเด่นดอกประดู่นะครับก็บอกว่าการหนีออกจากบ้านเนี่ยจริงเพราะว่าเมื่อเช้าวันที่ 23 มิถุนายนได้ทะเลาะกันเหตุเพราะว่าได้ชวนกันไปทำบุญโดยให้เด่นเป็นคนขับรถแล้วเกิดถอยรถไปชนรั้วบ้านรถเสียหายจึงโมโหขอหนีออกจากบ้านโดยภรรยาก็ให้เงินไปจำนวนทั้งสิ้น 19,000 บาทและเขาก็ได้ขนเสื้อผ้าออกไปด้วยทั้งนี้ภรรยาของเขาบอกว่าจะไม่ตามกลับมาอีกด้วยครับ
แล้วลุงจะไปไหนต่อครับเนี่ย ไม่มีหาที่พักก็
ก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะคะยังไงก็ ส่งใจช่วยแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานก็หาลำบากเหลือเกิน
ใช่ครับ
ค่ะ
เอามาถึงเรื่องราวการทำความดีของหนุ่มคนนี้กันบ้างนะครับ Johnny Depp นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการให้เรานะรักษาระยะห่างกันนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยเขาก็มีการวิดีโอคอลไปเยี่ยมเด็กที่กำลังป่วยอยู่ครับ Johnny Depp นะครับได้แต่งตัวเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ครับเพื่อพูดคุยกันในแบบวิดีโอคอลกับเด็กๆที่ล้มป่วยและกำลังรักษาอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเด็กในเมืองควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียซึ่งก็ได้สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับเด็กๆที่โรงพยาบาลเป็นอย่างดีเลยครับทางด้านของนักแสดงหนุ่มใหญ่วัย 57 ปีก็ได้มีการวางแผนที่จะไปเยี่ยมเด็กป่วยที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดแล้วและเมื่อเดินทางไปไม่ได้ Johnny Depp ก็เลยแต่งตัวเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่เพื่อทักทายเด็กๆผ่านวิดีโอคอลแทนครับ
ทาง Juice TV ค่ะรับหน้าที่ส่งสัญญาณภาพแบบสตรีมมิ่งจากที่พักของ Johnny Depp ไปยังโรงพยาบาลเด็กนะคะโดย Johnny Depp บอกว่าเขาไม่ได้ไปเยี่ยมเด็กๆที่โรงพยาบาลนี้มา 2-3 ปีแล้วซึ่งเขาก็คิดถึงที่นั่นมากเลยในวันนี้นะคะเราอยากจะแต่งตัวเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ซึ่งเป็นตัวละครขวัญใจเด็กๆเพื่อแวะมาพูดคุยทักทายถึงแม้ว่าจะไม่ได้เดินทางมาพบกับเด็กๆแบบตัวเป็นๆก็ตามโดย Johnny Depp เผยว่าโรงพยาบาลเด็กในเมืองควีนส์แลนด์นั้นเป็นโรงพยาบาลเด็กที่ดูแลเด็กๆได้ดีมากสร้างความประทับใจให้กับนักแสดงหนุ่มรุ่นเก่าอยู่ไม่น้อยค่ะส่วนตัวของเขาก็ขอส่งความรักและความปรารถนาดีรวมถึงคำอวยพรไปยังเด็กๆทุกคนให้หายป่วยไวๆนะคะ
น่ารักทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวในรูปแบบของ New Normal นั่นเองคือตัวไปไม่ได้แต่ว่าถึงแม้ว่าวิดีโอคอลหากันผมว่ามันก็ยังสามารถส่งกำลังใจให้กันได้อะเนาะ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของการเหยียดกันบ้างนะคะ ไม่ใช่แค่ผิวดำอีกต่อไปแล้วนะคะ Winona Rider ก็ตัดพ้อค่ะ เรื่องของการที่เธอมีเชื้อสายยิวก็โดนเหยียดเช่นเดียวกัน ช่วงนี้กระแสการเหยียดสีผิวได้แพร่ขยายขอบเขตไปในเรื่องของการเหยียดกันในเรื่องต่างๆมากขึ้นนะคะ ล่าสุด Winona Rider นักแสดงสาวออกมาพูดถึงการเหยียดชนชาติยิวในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของฮอลลีวูดค่ะ โดยเธอบอกว่ามีผู้มีอิทธิพลในวงการฮอลลีวูดบางคนที่เกลียดคนยิว ส่วนตัวของนักแสดงสาวใหญ่วัย 46 ปี เธอก็บอกว่าเคยถูกนักแสดงชื่อดัง Mel Gibson เนี่ยแหละพูดจาเหยียดเชื้อชาติใส่มาแล้ว
Winona Rider นะครับบอกว่าเธอเนี่ยเคยไปร่วมงานปาร์ตี้เมื่อนานหลายปีมาแล้ว และได้พูดคุยกับ Mel Gibson แล้วอยู่ๆนักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่ก็พูดออกมาว่า เดี๋ยวก่อนนะ งานนี้ผมจะติดเอดส์ไหมเนี่ย ซึ่งเป็นคำพูดที่แสดงให้เห็นว่า Mel Gibson เป็นคนที่เหยียดเพศและไม่ชอบเกย์อย่างชัดเจน หลังจากนั้นอยู่ๆ Mel Gibson ก็พูดเรื่องของชนชาติยิวขึ้นมา ก่อนที่จะถาม Winona Rider ว่าคุณไม่เคยเข้าไปในห้องรมแก๊สพิษสมัยสงครามโลกใช่ไหม ซึ่งเป็นคำถามที่ทำเอา Winona Rider ถึงกับอึ้งไปเลยครับ เพราะเหตุการณ์การรมแก๊สพิษเพื่อล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงฮิตเลอร์เรืองอำนาจ ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มาพูดในเชิงล้อเล่นกันแบบนี้
Winona Rider บอกว่าในวันต่อมาตัว Mel Gibson ก็พยายามขอโทษเธอนะคะ แต่เธอรู้สึกโกรธมากกับคำพูดของ Mel Gibson โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับทางหนังสือพิมพ์ Sunday Times ว่าแม้เธอจะไม่ได้เป็นคนเคร่งศาสนา แต่การพูดถึงเรื่องของชนชาติยิว เป็นเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกลำบากใจค่ะ เนื่องจากเธอเคยมีบรรพบุรุษเสียชีวิตในค่ายกักกันชาวยิว สมัยสงครามโลกครั้งที่2มาแล้ว นอกจากนี้ Winona Rider ก็ยังบอกอีกด้วยว่าเธอเคยถูกมองข้ามในการแสดงหนังบางเรื่อง เพราะดูเหมือนคนยิวมากเกินไป โอ้โห เรื่องราวรู้สึกจะบานปลายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
นะฮะคือเป็นคำพูดที่ล้อเล่นแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ตลกด้วยนะผมว่า
ต้องคิดก่อนพูดเยอะๆ
ใช่ครับเดี๋ยวไปพักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวซึ้งๆนะครับของคุณจ๊ะ อาร์สยามครับมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่บ้านบอกเลยนะครับว่าโอ้โหซึ้งกันน้ำตาไหลเลย กลับมาอยู่กันต่อในเบรกนี้นะครับมาติดตามข่าวซึ้งๆกันบ้างนะครับกับข่าวของคุณจ๊ะ อาร์สยามนะครับซึ่งล่าสุดมีการโพสต์คลิปอวยพรวันเกิดพร้อมกับเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแม่บ้านส่วนตัวของเธอชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันเพียบเลยทีเดียวครับ นักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บนะครับจ๊ะนงผณีหรือว่าจ๊ะอาร์สยามเป็นหนึ่งสาวที่ก่อนหน้านี้เคยเผยถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเมื่อช่วงวันต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับว่าจะมีธุรกิจใหม่เกี่ยวกับความสวยความงามและช่วงนี้ก็ยังมีธุรกิจเสื้อผ้าสไตล์จ๊ะที่มีการลงทุนดูแลตั้งแต่การออกแบบและผลิตเองทุกขั้นตอนเลยเจ้าตัวบอกว่าทำเพราะว่ารักและสนุกที่จะทำล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆซึ้งในความน่ารักอีกแล้วครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้มีการโพสต์คลิปผ่าน IG เป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแม่บ้านของเธอที่แฟนๆเห็นแล้วต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าทั้งน่ารักและอบอุ่นสุดๆเลยนอกจากจะเป่าเค้กวันเกิดของตัวเองแล้วคุณแม่บ้านก็ยังอวยพรให้สาวจ๊ะมีความสุขและงานเข้าเยอะๆอีกด้วยครับ
วันเกิดแม่บ้านนะคะ เซอร์ไพรส์
มึงเพิ่งตื่น
น้าจ๋า น้าออกมาดูนี่ที ช่วยกันร้องลงมา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
น้องขอบคุณมากเลยค่ะ
Happy birthday, Happy birthday
และมีแต่ความสุขความสุขค่ะ
มันเกิดใครเนี่ย มันเกิดใครมันเกิดใคร
ดีใจนะ
มีความสุขมากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรที่ทุกข์อยู่ก็ขอให้คลี่คลายไปได้โดยวันโอเคขอให้ลูกกลับมาดีวันดีคืนนะคะ
ค่ะรักน้องรักน้อง ทุกเรื่องลูก ค่ะ ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะ
ดีใจมากเลยค่ะ
รวยๆ ขอให้ถูกหวยด้วย
ค่ะ
ถูกไหมคะหวย
ไม่เคยถูกเลย
ไม่ถูกไม่ถูกเลย
ค่ะ
นะคะเป่าก่อน อธิษฐานก่อน อธิษฐาน
ขอให้ ร่างกายแข็งแรงขอให้คุณจ๊ะมีแต่ความสุขความสุขงานเข้าเยอะๆด้วย
สาธุค่ะ
รักคุณจ๊ะมากที่สุดเลย
สาธุค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณจ๊ะ
จ้า
ขอบคุณ
เอาเป่าเลยเป่าเป่าเป่าก่อน
ดีใจ ฟันไม่มี
ฟันไม่มีอ่ะ
ขอบคุณมากน้อง
โอ้น่ารักมากทีเดียวคือดูรู้เลยว่าเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าคุณแม่บ้านนี่แบบสะดุ้งเลยทีเดียวตกใจ <laughs>
จ้ะ ใช่นะคะโอ้โหชื่นใจแทนมาถึงเรื่องราวอาการป่วยของน้องไทก้านะคะซึ่งเป็นลูกชายของคุณเพชรจ้านั่นเองเดี๋ยวไปดูซิว่าน้องป่วยเป็นอะไรค่ะ พักทริปเที่ยวด่วนนะคะหลังจากพบว่าน้องไทก้าลูกชายของนิวเคลียร์หรรษาและเพชรจ้าเนี่ยนะคะมีอาการไข้ขึ้นสูงขณะเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนมาทะเลที่หัวหินพอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็พบว่าน้องมีไข้ขึ้น 39.8 องศาค่ะต้องรีบพามาโรงพยาบาลโดยด่วนล่าสุดทางเพชรจ้าก็ได้อัปเดตอาการของน้องไทก้านะคะหลังจากอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลา3วันตอนนี้กลับบ้านได้แล้วทางคุณหมอวินิจฉัยว่าน่าจะเป็นไวรัสลงกระเพาะค่ะ โอ้ ก็ดีใจนะที่น้องอาการดีขึ้นนะคะ
นะฮะคือเห็นใจเลยนะครับหัวอกของคุณพ่อคุณแม่เวลาลูกป่วยนี่แทบจะขาดใจเหมือนกันนะเนาะ
ค่ะ
เอามาต่อกันนะครับกับเรื่องราวของการที่คนคนหนึ่งนั้นมีน้ำมีนวลแล้วก็ถูกทักนะครับว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าคุณทีเจนะครับเจ้าตัวก็ออกมายอมรับเลยนะครับว่าก็อาจจะใช่ครับ
ใช่เราสามารถเรียก
เกิดคู่จิ้นคู่ใหม่ขึ้นแล้วนะครับหลังจากออฟปองศักดิ์ชอบหยอดนะครับขออภัยทีเจจิรายุทธหรือว่า Urboy TJ ออกสื่ออยู่บ่อยๆครับล่าสุดทีเจก็บอกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเชื่อว่าออฟนั้นเขาแค่แกล้งเล่นๆส่วนเรื่องที่ช่วงนี้ดูเจ้าตัวจะมีน้ำมีนวลมากขึ้นทีเจก็ยอมรับว่าอ้วนขึ้นจริงๆเป็นเพราะว่า enjoy กับการทานและการทำงานรวมถึงกลัวเรื่องของโควิดก็เลยไม่ได้ไปออกกำลังกายครับ
คิดว่ายังไม่รู้วิธีว่าเราควรจะทำยังไงเงี้ยสามารถ
ให้ทุกคนไปลองแบบฝึกเต้นแล้วก็แบบลองมาเล่น challenge นี้กันค่ะ
ค่ะใครอาจจะแบบ
วันๆผมตื่นมาผมก็กินแล้วก็ไปทำเพลงแล้วก็กินแล้วก็ทำเพลงแล้วก็กินแล้วก็ทำเพลงมันก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายครับช่วงนี้เพราะว่าจะไปฟิตเนสก็กลัวเรื่องโควิดจะไปว่ายน้ำก็กลัวเรื่องโควิดก็เลย หยุดไปก่อน
ได้ชั่งน้ำหนักไหมคะว่าขึ้นมากี่โล
ไม่ชั่งแล้วครับ ผมรู้สึก happy นะครับที่แบบ คือเรา happy อ่ะที่เราเป็นอย่างนี้เลยเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ผมจะลดนะครับ
นึกว่า happy แล้วจะไม่ลด
อะไรนะ
เราเปลี่ยนใส่เสื้อผ้าไปแล้วนะ
ได้แต่เดี๋ยวลดแล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก็ได้เพราะจริงๆผมรู้สึกว่ามันแค่แบบผมไม่ได้ห่วงเรื่อง look หรือหน้าตาที่มันอ้วนขึ้นแต่ว่าผมแค่ห่วงสุขภาพตัวเองเพราะว่าตอนนี้ผมไปไลฟ์ร้องเพลง 2-3 เพลงผมก็หายใจไม่ทันแล้ว
พี่ออฟปองศักดิ์แบบหยอดเราที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาแบบค่อนข้างจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้จริงจังเขาเล่น
แต่เขาดูชอบเราจริงนะ
เขาเล่นครับเป็นการแสดงครับ
คือเคยเจอตัวจริงกันอยู่แล้ว
ใช่ครับผมเคยทำเพลงให้กับพี่ออฟแล้วก็ไป feat ด้วยแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาด้วยครับ ก็ปกติครับ
เขามีท่าทีแบบอยากจีบเราไหมคะแบบจริงจัง
คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยพี่ออฟแบบว่าลุกเราหนักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาก็ปกติคือปกติผมก็เห็นเขาแซวอย่างนี้กับคนอื่นด้วยนะใช่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติความ friendly ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขินไหมคะเวลาเขาแซวเรา
ก็เฉย
ๆถ้ามีคนจิ้นได้ไหมคะ
ๆจะดีเหรอ หรือว่าช่วงนี้เขาฮิตกันแบบนี้
สายวาย
ผมหน้าตาผมไม่น่าได้
นะก็ถือว่าเป็นการจิ้นขำๆกันไปนะผมว่า
เพื่อนกันเพื่อนกันนะคะ มาถึงเรื่องที่โอ้โหโลกออนไลน์แชร์กันสุดพลังนะคะ กับ teaser ตัวใหม่ของ BLACKPINK ค่ะ เรียกว่าลุคสวยหวานปนดุ พร้อมความ glam หรูหราอลังการมาครบเลยค่ะทำยอดวิวทะลุล้านอย่างรวดเร็วใน 3 ชั่วโมงที่ปล่อย teaser ตัวนี้ออกมานะคะ จากมิวสิกวิดีโอเพลง How You Like That ของสี่สาว BLACKPINK Girl Group สุดฮอตจากเกาหลีใต้
How you like that?
How you like that?
ซึ่งอย่างที่แจ้งกันไปแล้วนะครับว่านี่คือผลงานเพลงใหม่ในรอบ 2 ปีที่แฟนๆนั้นต่างรอคอยกันนะครับและกำลังจะได้ชมกันเต็มๆกันในอีก 2 วันข้างหน้านี้แล้ว แถมสี่สาวก็ยังสร้างประวัติศาสตร์เปิดตัวเพลงนี้นะครับซึ่งพวกเธอเนี่ยจะไปในรายการทอล์กโชว์ดังของสหรัฐอเมริกาอย่าง The Tonight Show Starring Jimmy Fallon นะครับโดยเธอคือ K-pop Girl Group วงแรก และเป็นศิลปินหญิงจากค่าย YG Entertainment คนแรกที่จะได้ไปร่วมรายการนี้ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะก็มีประเด็นไม่ค่อยดีค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ Makeup Artist ต่างชาติรายหนึ่งนะคะได้โพสต์กล่าวหาว่า ผลงานของเธอเนี่ยถูกก๊อปโดย Makeup Artist ของ BLACKPINK นะคะมาลอกสไตล์การแต่งตาดูภาพเปรียบเทียบนะคะด้วยลวดลายเปลวไฟสีชมพูแบบที่แต่งให้กับเจนนี่ในธีมแบบนีออนแล้วก็หาทางเคลียร์กับค่าย YG ต้นสังกัดของศิลปินไม่ได้ค่ะเรื่องนี้คงจะต้องติดตามกันต่อไปในส่วนของอาการบาดเจ็บที่ขาก่อนการ comeback ในครั้งนี้ของเจนนี่นะคะเจ้าตัวก็ยืนยันว่าอาการดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงขณะที่ลิซ่าสมาชิกชาวไทยหนึ่งเดียวของวงก็ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Allure ว่าพวกเธอนั้นเตรียมตัวกันอย่างหนักเพื่อสร้างความประทับใจแบบจัดเต็มให้กับแฟนๆที่รอคอยกันมานานถึง2ปีดังนั้น 26 มิถุนายนนี้รอชมกันได้เลย ส่วนเรื่องของผลงานแต่งหน้าเราดูแล้วเราก็แบบนะ
อืม
มันก็คล้ายจริงๆเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ค่ะมีเรื่องราวของคอนเสิร์ตที่เหมาะกับ New Normal มากๆเลยนะคะมาฝากกันกับสภากาชาดไทยค่ะได้มีการกำหนดจัดไลฟ์คอนเสิร์ต
ครับผม
Giving Life Concert 63 ให้ด้วยใจเพื่อแสดงความขอบคุณทุกน้ำใจที่มีให้กันผ่านแคมเปญ 63 บาทสู้โควิด -19 ในปี 2563 นี้นะคะฟังเพลงแห่งการให้จากศิลปินอย่างคุณโตศักดิ์สิทธิ์ไอซ์ ศรัณยูนนทนนท์ศิลปิน GMMTV และอีกมากมายค่ะร่วมประมูลของรักศิลปินดาราในวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนนี้ได้เวลา 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะคะ
และก็สามารถรับชมสดผ่านทาง Facebook Fanpage ของ The Thai Red Cross Society Workpoint Entertainment ครับ สามารถร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักงานสีลมนะครับ ชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ เลขที่บัญชีนะครับ 001-1-34567-0 ครับ
และคุณสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ True Visions ได้นะคะผ่านทาง Line Official Account ของเราในหยิบมือถือมาสแกน QR Code ได้เลยค่ะส่วนโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะเรามี Facebook Fanpage รวมถึง YouTube Channel ให้ติดตามกันด้วยค่ะ
แล้วก็พูดคุยกับเราได้ครับ ตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ดาวน์โหลดกันด้วยกับแอปพลิเคชันนี้ True ID แอปเดียวครบสุด ทุกความสนุกและสิทธิพิเศษครับ
ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ